หลังจากที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสามารถพิชิตล้านนาเชียงใหม่ได้สำเร็จ อยุธยาก็มีกำลังและทรัพยากรเพิ่มขึ้นมหาศาล ในขณะที่ทางเมืองอังวะรวมทั้งในเขตแดนพุกามก็ยังวุ่นวายไม่เลิก หลังจากในคลิปที่ผ่านมาค่ะ เราได้ปูพื้นสงครามครั้งที่ 3 ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่า ทางพระเจ้าอังวะที่เคยมีเรื่องมีปัญหากับอยุธยา ถูกชิงราชสมบัติโดยพระอนุชามังรายกยอของอดีตพระเจ้าแปรและได้ปราบดาภิเษกตนเองขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอังวะองค์ใหม่ทรงพระนามว่ามหาปวรธรรมราชาโลกธิบดี และทรงกวาดล้างข้าราชการสำนักหมิงใต้ในเมืองสกาย ในขณะที่พงศาวดารมอญพม่าเล่าว่าในวันจันทร์เดือน 3 ขึ้น 10 ค่ำเพลาบ่าย 4 โมงเกิดแผ่นดินไหวฉัตรยอดพระเจดีย์ย่างกุ้งตกลงมาข้างทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระเจ้ามังรายกยอของได้ทราบเหตุดังนั้น จึงตรัสถามโหรทั้งปวง โหรทั้งปวงทูลทำนายว่าปีหน้าจะเกิดศึกในประเทศพม่ารามัน แลซึ่งฉัตรยอดพระมหาเจดีย์ตกลงในทิศตะวันตกเฉียงใต้นั้น เพราะลมร้ายพัดมาแต่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เห็นว่าข้าศึกจะมาแต่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระเจ้าอังวะได้ทรงฟังดังนั้นก็ไม่สบายพระทัยจึงตรัสสั่งให้เอาฉัตรยอดพระเจดีย์ขึ้นไปซ่อมแซมที่เมืองอังวะ ในขณะที่ตอนนั้นอยุธยาเข้มแข็ง พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเล่าทรงยังอยู่ในวัยหนุ่ม พระองค์มีสหายแม่ทัพนายกองหลายคนที่ชำนาญในสงคราม มีผลงานในราชการ และพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้ทรงทราบข่าว อันขุนนางรามันนั้นแล กราบทูลให้ทรงทราบ อันได้แก่ เมืองเมาะตะมะ เมืองจิตตอง กราบบังคมทูลเข้าไปให้ทรงทราบว่า บัดนี้พระเจ้าอังวะองค์กรนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว พระอนุชาเพิ่งได้ราชสมบัติใหม่ ทำให้หัวเมืองมอญทั้งปวง ชวนกันแข็งเมืองขึ้น ขอให้กองทัพกรุงศรีอยุธยายกออกมาเถิด พวกรามันทั้งปวงจะช่วยเป็นกำลัง สอดคล้องกับรายงานของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ซึ่งรายงานว่าเจ้าเมืองเมาะตะมะก่อกบฏและพยายามโจมตีเมืองหงสาวดี เวลานั้นสมเด็จพระนารายณ์กำลังประสบความสำเร็จกับการขยายอำนาจที่ล้านนา ซึ่งเป็นประเทศราชของอังวะ และกำลังทำสงครามกับล้านช้าง เหตุนี้ปัญหาความวุ่นวายภายในของอังวะกับการเชิญชวนของมอญน่าจะเป็นสาเหตุที่ทรงเปลี่ยนเป้าหมายไปยังหัวเมืองมอญฝั่งพุกามในช่วงคริสตศักราช 1662 โดยพระราชพงศาวดารของไทยยังได้ระบุสาเหตุของการทำสงครามครั้งที่ 4 ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่า พระองค์ต้องการแก้แค้นอังวะที่ยกทัพติดตามกบฏมอญจากเมืองเมาะตะมะที่หลบหนีเข้ามา ซึ่งทัพอังวะยกมาทำจลาจลในเขตสยามโดยไม่ได้เกรงกลัวถึงพระบรมเดชานุภาพทำให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชตัดสินพระทัยยกทัพบุกพุกามส่วนในมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าค่ะก็ได้ระบุว่าพระเจ้ามหาปวรธรรมราชาทรงทราบข่าวว่าชาวเมืองเมาะตะมะสมคบกับอยุธยาในราวเดือนมีนาคมคริสตศักราช 1662 จึงมีรับสั่งให้ตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมโดยการยกกองทัพไปยังเมืองเมาะตะมะต่อมาในราวเดือนพฤศจิกายนอังวะพยายามรุกรานเขตมอญอีกโดยการส่งกองทัพบกกองทัพเรือเพิ่มเติมลงมาเพื่อปราบกบฏทำให้พวกมอญกบฏอย่างชาวเมืองเมาะตะมะไปสมคบเข้ากับพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาครั้นพระเจ้าอังวะทรงทราบพระองค์จึงตรัสให้มังแรชัยศูนย์ถือพลทหารเป็นอันมากยกไปเมืองเมาะตะมะเป็นทัพที่3ซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังแสดงให้เห็นค่ะว่าจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นระหว่างอยุธยากับอังวะในเขตมอญทั้งที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เลยหลังสิ้นรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครั้นณจุลศักราช 1024 พระเจ้าอังวะสั่งให้ไพร่พลยกไปตีพวกกบฏที่เมืองเมาะตะมะโดยทางเรือเป็นอันมากและมีรับสั่งให้พญาสังจรันยกพยุหโยธาทัพโดยทางบกเป็นอันมากซึ่งก็น่าเสียดายค่ะที่พงศาวดารพม่าไม่ได้ระบุรายละเอียดในการรบไว้เลยในฉากนี้ในขณะที่พระราชพงศาวดารของไทยก็ได้เล่าว่าสมเด็จพระนารายณ์มีพระราชโองการให้เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กเป็นแม่ทัพใหญ่ถือพล 20,000 เศษช้างเครื่อง100 เศษม้า200 เศษพระยาวิชิตภักดีเป็นยกระบัดทัพพระสุรินทภักดีเป็นเกียรกายพระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์เป็นแม่ทัพกองหน้าพระยาสุรสงครามเป็นทัพหลังสี่ทัพนี้ถือพลทัพละ 10,000 เศษช้างเครื่อง68ม้า100 เศษเท่ากันแยกยกไปทางด่านพระเจดีย์3องค์ด่านเขาปูนด่านสลักพระแดนเมืองอุทัยธานีไปประชุมพลอยู่ที่เมืองเมาะตะมะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีรับสั่งให้พระยาเกียรสมิงพระรามกับสมิงรามันเก่าใหม่ที่อยู่ในอยุธยาถือพลมอญยกล่วงหน้าไปกวาดต้อนเอาพลเมืองทวายกับเมืองเมาะตะมะและเมืองอื่นๆ32เมืองให้ได้พล 10,000 เศษรอกองทัพเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กมาสมทบกันที่เมืองเมาะตะมะซึ่งก็เหมือนกับไปเคลียร์ทางให้อยุธยายกไปซึ่งถ้าจะมองว่าเป็นทัพหน้าจริงๆก็ไม่ผิดค่ะและนอกจากนี้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชยังมีรับสั่งให้พระยารามเดโชพระยากำแพงเพชรถือพลหัวเมืองเหนือ 5,000 คนแล้วให้พระยากำแพงเพชรยกไปทางด่านบ้านระแหงเพื่อไปเกณฑ์กองทัพเมืองเชียงใหม่เมืองลำพูนชัยเมืองนครลำปางให้ได้พล 10,000 เศษแบ่งยกไปทางด่านระแหงทางด่านเมืองเถินหรือเมืองนครลำปางไปรวมทัพที่เมืองจิตตองหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อสโตงค่ะกองทัพกรุงศรีอยุธยา ยกออกไปในเดือน 12 ประชุมพลที่เมืองเมาะตะมะ มีกำลังพลรวมประมาณ 90,000 เศษ ซึ่งน่าจะเกณฑ์คนได้มากกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้ค่ะจากนั้นเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กจึงยกไปตีหัวเมืองมอญตอนล่าง นั่นคือเมืองหงสาวดี เมืองย่างกุ้ง เมืองสิเรียม ชาวมอญมาเข้ากับกองทัพอยุธยาเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ได้ไพร่พลเพิ่มมาอีกประมาณ 20,000 เศษ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ไพร่พลอยุธยาก็ทะลุเรือนแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะ อยุธยาก็ยกขึ้นไปตีหัวเมืองรายทาง และกวาดต้อนผู้คนไปถึงเมืองแปร เมืองตองอู อยุธยาใช้เวลาในการเข้าตีหัวเมืองพม่าอยู่ราว4 เดือน ก็ได้รับชัยชนะยกขึ้นไปเมืองอังวะในที่สุด ทัพอยุธยาตั้งค่ายใหญ่และค่ายครัวกองหลัง ห่างจากเมืองอังวะ 16 กิโลเมตร ทัพหน้ากองเกียกกาย ปีกซ้าย ปีกขวา ได้ยกกระบัดแยกกันตั้งค่ายล้อมเมือง3ด้าน ห่างจากเมือง 8 กิโลเมตร เปิดไว้แต่ด้านริมน้ำ แล้วให้เก็บเรือใหญ่น้อย ยกไปตีเมืองสกายที่อยู่ทางเหนือ ซึ่งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับเมืองอังวะค่ะ พร้อมตั้งค่ายไว้หลายแห่ง เกณฑ์พลทหารแยกไปตีบ้านใหญ่น้อยในเมืองอังวะ จับได้เฉลยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ให้ลาดตระเวนทั้งทางบกทางเรือ ป้องกันไม่ให้ไพร่พลอังวะออกมาหาเสบียงอาหารได้สะดวก และนี่ค่ะ สิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นในเวลานี้ ก็คือภาพผังเมืองของอังวะที่เคยมีการร่างกันเอาไว้ ซึ่งก็ใหญ่โตพอสมควรเลยค่ะ สมกับเป็นราชธานีพม่าในอดีต โอเคค่ะ ตัดกลับมาเล่ากันต่อ ซึ่งในพระราชพงศาวดารไทย ก็ได้บรรยายฉากทัศน์การรบของอยุธยาในศึกครั้งนี้ว่า ฝ่ายพระเจ้าอังวะให้มังจาเล พระราชบุตรยกทหาร 10,000 คน ตั้งค่ายรับนอกเมืองหลายค่าย ฝ่ายพระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์แม่ทัพกองหน้าอยุธยา ยกพลเข้ารบกับกองทัพพม่ากลางแปลงหลายครั้ง พลพม่าต้านทานไม่ได้ ก็แตกหนีกลับค่ายทุกครั้ง วันหนึ่ง นายทัพพม่าคิดกลซุ่มพลทหารไว้ในค่ายใหญ่เป็นหลายกอง แล้วแต่งทัพล่อออกมารบกับทัพอยุธยา จากนั้นจึงแกล้งแพ้ แตกหนีเข้าค่าย แล้วเปิดประตูหลังค่ายหนีไป พระยาสีหราชเดโชหลงกล ขี่ม้าขาวนำพลทหาร500นายเข้าไปในค่าย จึงถูกพลพม่าที่ซ่อนอยู่ในค่ายโจมตีล้อมไว้ สู้รบกันถึงตะลุมบอล แต่ไพร่พลฝ่ายพม่ามีมากกว่าเป็นหลายเท่า เนื่องด้วยตั้งใจคิดแผนครั้งนี้มาอย่างดี จนในที่สุดก็สามารถจับพลฝ่ายอยุธยาได้เป็นจำนวนมาก เชื่อว่าไพร่พลพม่าอังวะน่าจะตั้งล้อมอยู่ในค่ายเป็นจำนวนมาก ถึงขนาดกับทหาร500นายถูกล้อมจับได้ค่ะส่วนพระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์แม่ทัพกองหน้าอยุธยา ผู้เป็นพระสหายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น มีวิชาหายตัวได้อึดใจหนึ่ง จึงกลั้นหายใจ ถือหอกควบม้าแทงพม่าตายหลายสิบคน พม่าเห็นตัวบ้าง ไม่เห็นตัวบ้าง แต่สุดท้ายสู้จนสิ้นกำลัง ตกลงมาจากหลังม้ากลั้นหายใจต่อไม่ได้ เพราะเหนื่อยจึงถูกพม่าจับกุมตัวไว้ได้ค่ะฟังดูตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของคาถาอาคม ความเป็นจอมขมังเวทในตัว แต่สำหรับมุมมองนักประวัติศาสตร์แล้ว บางท่านก็เชื่อว่า พระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์ผู้นี้มีความเก่งกล้า มีศักยภาพในการรบสูง โดยเฉพาะการรบบนหลังม้า ที่น่าจะสามารถหลบหลีกขึ้นลงเอียงตัวฟันข้าศึกได้อย่างคล่องแคล่ว จึงอาจจะเกิดเป็นเสียงร่ำลือว่าท่านหายตัวได้ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากนักประวัติศาสตร์ค่ะตัดกลับมาค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ พระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์กับทหาร 500 คนก็ถูกจับได้ เนื่องจากอังวะวางแผนมาดีพอสมควร ซึ่งในพงศาวดารจะเล่าเพิ่มเติมอีกว่า ทหารทั้ง 500 คนล้วนมีวิชาคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า พม่าทำอันตรายไม่ได้ จึงได้แต่จับมัดไว้ แล้วเกณฑ์ไปขนศพพม่าออกไปในค่าย ก่อนจะคุมตัวส่งไปอังวะอีกที แต่เคราะห์ยังดีที่ในเวลานั้นค่ะ กองทัพหนุนฝ่ายอยุธยารู้ว่าแม่ทัพหน้าถูกจับพระสุรินทภักดีจึงยกมาช่วยได้ ก็ได้ปะทะกันกับทัพพม่าอีกรอบ พระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์เห็นเมฆฉายในอากาศเป็นสุภานิมิตอันดี จึงร่ายคาถาสะเดาะพันธนาการหลุดหมด แล้วไปแย่งดาบพม่าไล่ฆ่าฟันพม่าที่คุมอยู่ตายไปหลายคน จนผู้คุมพม่าหนีตายไม่กล้าสู้ จากนั้นจึงช่วยพลทหารพม่าที่ถูกจับแล้วแย่งชิงอาวุธฆ่าฟันพม่าได้เป็นจำนวนมาก จากนั้นจึงร่วมกันกับกองทัพหนุนอยุธยาที่ยกมาไล่ตีค่ายจากภายในจนยึดค่ายได้สำเร็จ จากนั้นก็ไล่ตีค่ายอื่นๆ จนจับเฉลยได้เป็นจำนวนมากซึ่งรอบนี้มังจาเลแม่ทัพใหญ่ตั้งรับอยู่ในค่ายก็ไม่รอด ถูกอยุธยาบุกเข้าค่าย ต้องพระแสงสิ้นพระชนติดอยู่ในค่าย นายทัพนายกองพม่าที่เหลือรอดได้ก็หลบหนีเข้าเมืองอังวะ ฝ่ายอยุธยาได้เข้าล้อมอังวะอยู่นาน ก็ยังตีเอาเมืองมาไม่ได้ จนนายทัพนายกองปรึกษาเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กว่าคงจะตีเมืองไม่ได้ จะต้องถอยทัพกลับ เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กเห็นว่าไพร่พลขาดอาหาร ถอยกำลังลง เจ็บไข้มาก จะถอยทัพกลับไปโดยตรงไม่ได้ เพราะพม่าจะยกออกติดตามตีตัดท้าย รีพลจะยับเยิน จึงต้องคิดอุบายล่อลวงให้พม่าเข็ดขยาดฝ่ายอยุธยาเสียก่อน จึงจะถอยกลับไปได้โดยไม่มีอันตราย เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กจึงทำอุบายแต่งหนังสือไปถึงเสนาบดีอังวะอ้างว่าทั้งสองฝ่ายต่างขาดเสบียงอดอยากมาก แต่ถ้าตนถอยกลับโดยตีเมืองอังวะไม่ได้ เกรงจะต้องพระราชอาญา พระเจ้าอยู่หัวลงโทษตามพระอัยการถึงสิ้นชีวิตจึงเลิกทัพกลับไม่ได้ แต่เรานี้เห็นอยู่ว่าบรรดาพวกอังวะทั้งนายไพร่ในเมืองอังวะไม่มีใครกล้าหาญล้วนแต่มีสันดานขลาดดุจอิสตรีสิ้นแล้วหรือประการใด จึงไม่ออกมาตีทัพเรา แลไม่ออกมาเจรจาความเมืองด้วยเราชวนกันนิ่งซ่อนหน้าอยู่แต่ในเมืองได้ช่างกระไรไม่มีความละอายผิดวิสัยชายชาติทหารคิดการดังนี้มิควรนักจงเห็นแก่ทางไมตรีที่เคยได้เป็นคู่สนุกด้วยกันในการสงครามขอให้ยกพลโยธาทหารออกมาต่อตีทัพเราอีกสักครั้งหนึ่งเถิดพอจะได้เอาเหตุนี้บอกหนังสือแก้ตัวส่งลงไปกราบทูลพระกรุณายังกรุงเทพมหานครว่าพลพม่าออกมาตีทัพอยุธยาเป็นอันมากหลายครั้งเหลือกำลังที่จะสู้รบทั้งขัดสนเสบียงอาหารขอรับพระราชทานล่าทัพกลับไปตั้งไรทำนาที่ปลายแดนได้เสบียงอาหารบำรุงช้างม้ารีพลให้มีกำลังบริบูรณ์พร้อมแล้วจึงจะยกพยุหโยธาทัพกลับไปตีเมืองอังวะในครั้งหลังให้จงได้ฝ่ายอังวะได้รับหนังสือแล้วเห็นว่าเป็นกลอุบายจึงไม่ยกออกไปรบเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กคอยอยู่ 2-3 วันไม่เห็นพม่ายกออกมาจึงแต่งหนังสืออีกฉบับไปถึงเสนาบดีเมืองอังวะเป็นใจความว่าบรรดาพม่าในเมืองอังวะทั้งนายและไพร่ไม่มีใครองอาจกล้าหาญในการสงครามล้วนแต่มีสันดานพิรุธชาติขลาดดุจอิสตรีทั้งสิ้นเป็นแท้แต่เราวิงวอนอ่อนง้อขอให้ยกกองทัพออกมาตีเราสักครั้งหนึ่งจักพึ่งพอเป็นเหตุได้ลงไปบอกส่งลงไปกราบทูลพระกรุณาจะขอล่าทัพเท่านี้ก็ยังหาออกมาไม่ช่างกระไรไม่มีความเมตตาการุณยภาพแก่เราบ้างเลยมาตัดทางไมตรีเด็ดเดี่ยวไปเสียชนี้ก็มิควรถ้าแลจะไม่อนุเคราะห์แก่เราโดยแท้แล้วก็จงเร่งบอกออกมาเราทั้งหลายก็จะลาพระเจ้าอังวะล่าทัพกลับไปโดยเร็วสุดท้ายแล้วค่ะฝ่ายอังวะก็ยังไม่กล้ายกออกมาอยู่ดีเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กจึงจัดนายทัพนายกองและพลอาสา 20,000 คนให้คุมช้างม้าพลทหารที่เจ็บป่วยกับเฉลยพม่ามอญให้ถอยกลับลงไปก่อน 2-3 วันและวางแผนล่อให้พม่าออกจากเมืองในตอนกลางคืนโดยให้เอาไม้แห้งหญ้าแห้งมากองเรียงไว้หลังค่ายรายให้ขนสิ่งของในค่ายรายและค่ายหน้าออกไปไว้ที่ค่ายชั้นนอกที่อยู่ห่างไกลให้หมดและให้พลทหารที่รักษาค่ายหน้าทั้งหลายไปซุ่มอยู่ที่ค่ายชั้นนอกกินอาหารให้อิ่มแล้วแต่งตัวสวมใส่เครื่องรบเตรียมช้างม้าฉาสาวุธให้พร้อมแล้วให้แบ่งช้างม้าไพร่พลอีก 20,000 ยกไปซุ่มอยู่ที่สองข้างของเมืองอังวะฝ่ายพลทหารที่อยู่ซุ่มในค่ายให้ประจุปืนนกสับไว้พร้อมทุกค่ายและให้ปิดประตูค่ายไว้เวลาเที่ยงคืนกองทัพอยุธยาจุดปืนใหญ่น้อยระดมยิงขึ้นแล้วจุดไฟเผาไม้แห้งหญ้าแห้งที่กองไว้หลังค่ายชาวเมืองอังวะได้ยินเสียงปืนกับเห็นแสงเพลิงจึงเข้าใจว่ากองทัพอยุธยาถอยหนีไปแล้วจึงเปิดประตูเมืองถือเอาหาบคอนออกมาหวังจะเก็บเสบียงอาหารสิ่งของที่เหลือตกค้างในค่ายเข้าไปถึงค่ายหน้าที่ว่างเปล่าอยู่ไม่ได้สิ่งของใด จึงชวนกันออกไปที่ค่ายชั้นนอกที่กองทัพอยุธยาซุ่มอยู่ฝ่ายพม่าเห็นว่าค่ายเงียบสงัดก็ไม่ได้พิจารณาจึงเปิดประตูกรูกันเข้าไปทุกค่ายฝ่ายกองทัพอยุธยาที่ซุ่มอยู่ในค่ายนั้นจึงระดมยิงปืนฆ่าฟันพม่าล้มตายมากพม่าแตกหนีอลหม่านจะกลับเข้าเมืองก็ถูกพลทหารอยุธยาที่ดักซุ่มอยู่สองข้างเมืองตลบหลังฆ่าฟันและจับเป็นเชลยส่งมาค่ายหลวงรวมกันมากกว่าหมื่นพม่าที่เหลือรอดหนีเข้าเมืองได้ก็ปิดประตูเมืองป้องกันเมืองเป็นสามารถกองทัพอยุธยาเข้าเมืองไม่ได้ก็ถอยกลับมาเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กส่งหนังสือไปอีกฉบับเป็นการส่งท้ายว่าพม่าชาวเมืองอังวะนี้มิได้มีสติปัญญาหนาไปด้วยโมหะครอบงำอยู่ในสันดานมิได้รู้ในการสงครามทั้งปวงมิได้ฉลาดในกลพิชัยสงครามแต่เราลองใจหลอกเล่นหน่อยหนึ่งเท่านี้ก็ยังหารู้ไม่ชวนกันเทเมืองออกมาหาเราถึงค่ายเอาชีวิตออกมาพลีกรรมอาวุธพลทหารแห่งเราจนเบื่อฆ่าชนี้มิควรยิ่งนักอันหนึ่งพม่าชาวเมืองอังวะทั้งหลายซึ่งพลทหารแห่งเราฆ่าเสียและจับเป็นได้มากนั้นก็เป็นประเวณีศึกษามาแต่ก่อนพระเจ้าอังวะและเสนาบดีทั้งหลายอย่าได้โทมนัสขัดเคืองแก่เราเลยจงอยู่เป็นสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เถิดเราจะลาทัพกลับไปโดยเร็วแล้วฝ่ายพม่าเห็นว่าเป็นแผนล่อลวงให้ยกออกไปอีกจึงรักษาเมืองไว้ไม่ยกออกไปเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กจึงเลิกทัพถอยลงมาตั้งอยู่ที่เมืองหงสาวดีสบายๆโดยไร้ทัพอังวะตามตีจนสามารถนำทัพกลับอยุธยาพร้อมทั้งกวาดต้อนพม่ามอญที่เหลือกลับค่ะส่วนในพงศาวดารพม่าก็ได้เล่าถึงศึกครั้งนี้ว่ากองทัพอยุธยาขึ้นไปตั้งค่ายประชิดเมืองพุกามพระเจ้าอังวะมีรับสั่งให้มังจาเลพระราชบุตรผู้เป็นเจ้าเมืองจาเลให้ทิ้งเมืองจาเลเสียถอยขึ้นมาตั้งรับอยู่ที่เมืองพุกามด้วยเมืองนั้นกำแพงมั่นคงนักเจ้าเมืองมังจาเลก็มารักษาอยู่ที่เมืองพุกามปิดประตูเมืองขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้มั่นคงกองทัพอยุธยาจะหักเข้าไปก็มิได้จนสู้รบกันไปมาในที่สุดกองทัพอยุธยาก็ยกทัพกลับซึ่งถ้าดูจากพงศาวดารพม่าทัพอยุธยายกไปจริงแต่บุกไปได้แค่เมืองพุกามค่ะก็เจอแนวต้านของอังวะซึ่งจะไม่ยกถล่มลึกไปถึงเมืองอังวะค่ะเรื่องที่อยุธยายกไปจริงๆถึงตรงไหนนั้นหลักฐานทั้งสองฉบับก็พูดไม่ตรงกันแล้วในบันทึกของหลักฐานชั้นต้นของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ก็ได้ระบุว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคลื่อนทัพมุ่งหน้าเข้าไปในดินแดนลาวและไปยังเมืองชายแดนเมืองปะโกทรงประสบความสำเร็จอย่างยิ่งและสามารถยึดครองดินแดนกับหัวเมืองที่แข็งแกร่งได้จำนวนมากในจำนวนนี้รวมถึงนครรัฐแห่งเมาะตะมะและน่าจะทรงเคลื่อนทัพเพื่อแสวงหาชัยชนะต่อไป รวมถึงเพื่อพิชิตราชธานีเมืองอังวะด้วย ดังเห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่ามีคนเชื้อสายจีนบางคนเป็นผู้บัญชาการรบอยู่ที่เมืองนั้น และได้ปิดล้อมเมืองนั้นมา 2-3 เดือนแล้ว จึงยังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้ ซึ่งบันทึกจดหมายฉบับนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าในสงครามที่อยุธยาบุกเข้าไปในแดนพุกามรอบนี้ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเสด็จไปด้วย ซึ่งจะต่างจากพงศาวดารไทยที่ไม่ได้ระบุว่าทรงเสด็จไปค่ะ ส่วนในรายงานของยานฟานไรพูดถึงผลเสียของการทำสงครามครั้งนี้ โดยเขาคาดการณ์ว่าสยามจะพังพินาศหากพระเจ้ากรุงสยามยังคงทำสงครามอยู่ต่อไป เวลานั้นท้องพระคลังว่างเปล่าทำให้ข้าราชการเกิดความละโมบในเงินทองอย่างมาก และเนื่องจากการค้าขายหยุดชะงัก และการเพาะปลูกขาดตอน เนื่องจากไพร่พลถูกเกณฑ์ไปรบทำให้ราคาข้าวพุ่งสูง จนทำให้ผู้คนล้มตายด้วยความหิวโหยอยู่ข้างทาง หลักฐานรัฐยังรายงานว่าช่วงที่สมเด็จพระนารายณ์ไม่อยู่ในพระนคร ผู้ดูแลการค้าต่างประเทศของราชสำนักคืออับดุลรัสซักหรือออกยาพิชิตเสนาบดี ชาวอิหร่าน ซึ่งเป็นพันธมิตรกับกลุ่มพ่อค้ามุสลิม และชาวจีนพ้นทะเล ในสังกัดของเจิ้งเฉิงกง ขุนศึกแห่งไต้หวัน ผู้ต่อต้านราชวงศ์ชิง ได้พยายามกีดกันการค้าของชาวยุโรปในสยาม ซึ่งการเมืองเศรษฐกิจในอยุธยาก็วุ่นวายค่ะ นอกจากนี้หากจะสรุปจบสงครามครั้งนี้ อยุธยาได้อะไร อย่างน้อยก็ได้ขยายดินแดน และทำให้อนุชนรุ่นหลังรู้ว่า อยุธยาก็เคยยกทัพไปบุกถึงแดนพุกามมาแล้ว หลังยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งศึกในช่วงนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้รับการเรียนการสอนในห้องเรียนสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เรามักจะรู้เกี่ยวกับการกู้เอกราช และการรวมแผ่นดิน มากกว่าที่จะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมไปอีกว่า อยุธยาเองก็เคยโหดเหมือนกัน ในยุคที่รุ่งเรือง นอกจากนี้อยุธยายังได้ทรัพยากรสำคัญ เช่นผู้คนจากแดนพุกาม มาเติมให้ดินแดนสยาม หลังจบสงครามครั้งนี้อีกด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ